โอ้โห ไม่ไม่เล็ก
โดนไม่โดน
ไม่เล็ก
ย้อยย้อย
ทำไมมันมาใกล้ขนาดนี้
โดนป่ะ
ไม่โดนเห็นแต่ห่างแล้ว เข้ามาลึกเลย
ย้อย
พูดให้เต็มเลย ไม่เคยเรื่องว่า
ไอ้สังกวาส เมื่อวานยิงขึ้นมาดูตวงแล้ว
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมสังว่าใช่ไหม
อืม สังกวาส
ก็ยังนึกเลยแต่ก่อนนี้มันพูดเยอะๆไม่ไหวไม่ไหนก็
เออ ปั้มยิงขึ้นมาดูเลยล่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ยิงปลาสวายแต่มันติดขึ้นมากลางลำเลย
ที่ว่าปั้มยิงขึ้นมาดู
<laughs> ปลาสวายมันขึ้นตรงนี้แหละยิงของพี่ช้างอะ
มันจะมุ่งมั่นน่าดูเลยนั่นจะปั้มยิงมาขึ้นมา แล้วก็มอง
ปลาสวายมันขึ้นแล้วยิงตัวของพี่ช้างแหละยิงไปกับพี่ช้างอะ
มาทำ
พี่ช้างได้หวายเราได้วาด
ทำแค่
รถก็สองตันกว่าเนาะ
รถสองน้องว่า
เออ
ทำเบ็ดเสร็จแล้วแนบด้วยเอาด้วย
อุ้ย ผมรูดหางอุ้ยรูดหาง
อุ้ย ลั่นลั่น
แล้วโป้มาได้
ตกใจ
<laughs> ตกใจ
ตัวนั้นว่ามือ รูดหางทั้งคู่
ใช่
อยู่ผิดที่เสร็จแล้วผิดที่อีกแล้ววันนี้
ขับสี่แล้วฝั่งนู้น
ไอ้กลับที่เก่าก็จะกลับมา
แมคโครมันไล่อะ
อยู่ผิดที่อีกแล้ว
ไม่ยิงนี่คือ
แต่เมื่อคืนมันก็เงียบๆอ่ะ ไปแล้วหนู
โน้นยิงโน้นสับสี่เลยสามสี่ทีแล้วเนี่ย พอเราไปมันก็เงียบอีก ไปให้รู้ว่าจะเงียบจริงเปล่า
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหมพอก้าวลงปุ๊บเริ่มขึ้นเลยไหม
ทางนี้เขาก็รวยอีก เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เรียบ
ข้ามไหมเหรอ ข้ามนะ
ข้าม
นี่ว่าข้ามนะ
อืม
เขาปามลงข้ามล่างไป ชาติดีๆนี่กับคนนั้นมายิงอ่ะเขามีเล็กมาอัน ไปเกี่ยวยางเนี่ยแล้วก็เกี่ยว แล้วก็มาเกี่ยวยิงเกี่ยวยิง
เหมือนเทโพ ปลาอะไรไม่รู้โคตรแรง
โดนแล้ว
โดนเนี้ย สายคู่นู้นอะ สายแดงอะ
ไม่โดนถ้าโดนแล้วนี่เหรอ
มันกระโดดเลย <laughs> มันน่าจะเป็นเทโพ มันไม่ได้
มันห้าลูกดอกอยู่ มันห้าลูกดอกอยู่
เอาไปปล่อยบอ เป็นปลาเฉลยไปแล้ว
โอ้โหเขาพักนี่เลยนี่
เป็นปลาเฉลยไปแล้ว เจ้าของรุ่นนี่
อ้าวหนุ่ยเล่นงี้ป่ะค่ะ
ปลาเฉลย
เลย เออกันเลย
เขาซ้ำหลุดหลุดหลังซ้ำใช่ไหมล่ะ เออหลุดหลังซ้ำเขาก็ยังได้อยู่ ซ้ำแล้วก็หลุดพอดี นั่นแหละเขาดึงมาให้ซ้ำเขาก็ต้องได้อยู่ ใหญ่ๆก็ดึงไม่อยู่ ปล่อยอย่างเดียวเอ้า หลุดปม สองขีดอะ
มืออยู่อย่างนี้เลยป้าตกใจทิพย์เลย
ช้างเก็บหมดเลยอะสองขีดก็เอาอะ พี่ดุกพี่ดุกเคลียร์ดิ
โอ้โหจะยิงอะไรนักหนา
เอาพี่เลี้ยงครับโอ้ยังไว้หมดมือ
ขอบคุณครับขอบคุณตา
อ้าวไอ้น้อง เลี้ยง
เขาต้องกันหมดเลยอะ
ป่าขึ้นอีกไม่ได้ยิงอีก
เอิ้นไม่ได้ยิงนี่ เอาเอาเอามาตรงนี้ครับ
เอาพัดกันนะ
ผัดกัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกดก่อน
โอ้โห ข้างในโดนนะเนี่ย
กะแล้วพูดยานะ นะครับสวัสดีครับ
ครับ ใหญ่แมงมุมเลย วาไปอยู่ไหนเข้าป่าเหรอ ไหนวะไม่เห็นสายเลย นู่นอยู่ข้างนอกนู่น นู่นไปเข้าชายนู่นละ ทำอะไรไม่ได้เลย สวยงาม ตรงเนี้ย เออตรงรุดมันรุดรุดเลยนี่วะเนี่ย เราว่าเราทันแต่ทำไมกลายเป็นไม่ทันไปแล้ว
โอ้ยบิวไอ้บ้าน ทำงาน บ่ายกูเข้างานบ่ายโมงบ่ายกว่าแล้วบ่ายสอง
ใครโดนตะช้างโดนนะ อะไรไม่ยิงละปลาขึ้น
โอ้คิดว่าโดนเราก็คิดว่าเราทันแล้วทำไมไม่ทันวะ โอ้ โอ้ ไม่คนละทางเลยฮะ นั่น โอ้โห
ปล่อยไปเถอะตัวมาเล็ก
กี่ดอกครับ ดูดิสิกี่ดอกครับ เป็นเม็ดเลย
โอ้ยตายแล้วแล้วปลา
ปลาหรือเม่นอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยกรวมเลยยกรวมเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยกนะ มันมันใหญ่นะ
จะเหยียบดิ
อุ้ย
เหยียบ
ผมว่าเราดึงใต้ผมไป
ย่อนเลยอะ ปลาหรือเม่นอะตัวเอง ใหญ่ด้วยนี่ว่า
ผมก็ต้องข้ามปืนไปยิงนะ
ข้ามปืนใคร ปืนแล้วตั้มได้ยิงปะ
ยิง
เดี๋ยวลงนะเดี๋ยวปืนลงเฮ้ยหยุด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 
บังก็โดน
โอ้โหฮะมีลูกไข่หมดนะ
เอาออกมาที่โล่งๆนี่ ปลาหรือเม่นน่ะโอ้โห เราเขารูเดียวกับใครอะ
น่าจะรูเดียวกับโทษครับ
เออรูเดียวกับทศเลยอะ แล้วลูกเล็กกับคนหนึ่ง
ผมน่าจะไม่เจอ
ลูกเล็กของใครอะ สี่จุดห้า น่ะ
อ่อนป่ะ
ทศเลยอะ
เดี๋ยวของใคร
นี่ทศนี่ทศ
นี่ของทศนี่ของทศอยู่นี่ ตายเลยอะ ไม่ตายได้ไงสามดอก
ก็มัน
ป่าไม่
สายย่อนเลย
อ่ะทศถือเองถือก่อน
เฮ้ยแกะเองแกะไม่ออก ของเราเอาออกไงวะทศ บันไลแล้วไม่โผล่เลย ออกแล้ว
พูดไม่ได้ขวดแตกออกแล้วออกแล้ว
ไม่เชื่อคน
วนวนตุ๊บเลย
ผมผมรูดผมเฉียดหน้าไปดูหน้าบู้เลยผมเฉียดหน้าไป
ก็ผู้สายย่อนไปเลย
แล้วผมหน้าบู้เฉียดหน้าไป
ยกกระดกปืนลบปืนไม่เยอะนะรู้
ไอ้เฉียดหน้าเลยยิงเฉียดหน้าย
กอย่างเงี้ย
เอาหั่นสามท่อน
เลยมีดมาหั่นเลย
เอามาหั่นเลย
หั่นสาม
แย่เขาไปรูเดียวกันเลย เมื่อวานไม่ได้เอาปลากลับเลยแจกเขาหมด มันตัวรุ่นๆสองโลหน่อยๆแจกคนแถวนี้ไปหมด แต่ตัวนี้หน้าไปใส่เกลืออยู่ เฮ้ย ข้ามไปนิดนะ
ตั้มก็จะโดนนะ
โอ้โห
ง่าย
ฝูงมันอยู่ไหนวะเนี่ย แสดงว่าตอนตักอ่ะมันก็อยู่ใต้นี้แหละ
ง่าย
ขอลอยๆตัวดิ
มาทำอะไรกันเนี่ย
ไซส์เจ็ดแปดโลมั้งนะ
มาทำอะไรกันเนี่ย เอาตามตามออกมามา
เขาจะซื้อ เอา ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ไปไป โดนเปล่า โดนปะล่ะ
โดนโดนโดน
ไม่โดน
โดนแล้ว
นี่หวัดเต้าด้วย เต้าด้วยเต้าด้วยกูนั่นกูนั่นคนละไม้คนละมือ อ่า ไม่เราไม่ได้ช่วยสามก็ยังดี
อ่าอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
ใช่ไหม อ่า
จะได้ไม่เปื้อน
อ่า เอาลงไปข้างล่างกันแล้วมั้ง
เอาตัวนี้เปล่า บุกไข่เปล่า
เนี่ยไล่ไล่กูอีก
เออเอาตัวนู้นเล็กหน่อย ไปดูเขา
ไอ้ห่าเอ้ยไม่น่าเดินไปทางนู้นเลย
โอ้ โอ้ ย้อยๆเลย โดนดิเสร็จอ้วนแล้ว อ้วนอ้วนไม่ใช่ทศ ยึดเลยยึดเลย ปลาโดนห่าง เออ โดนหลัง เอ้ยซ้ำไม่โดนแต่เขาดีเขาดีเขาดี เขาดี
ยกรวมเลยยกรวมเลย รวมเลย
โอ้ตัวดีด้วย
โอ้ยได้ไปยิงปลาอะไรลูกดอกกันน่ะ
เน่าเลยอ่ะตัว
ไม่ขาย
ไหน โอ้ นี่มันเอกอะไรสี่จุดห้า
เข้าแล้วย้ายไปนี่ก็บ้าน
สี่มิล
เฮียสี่
เผือก นกเผือก
เมียต้องขับเลือกได้วะเนี่ย
เรียกมาดิ เชื่องด้วย มาตั้งนานไม่กินน้ำก็ไม่เห็นเนี่ย
ได้ตรงไหนจะใหญ่
นั่นแหละ
ไม่ได้
สามดอก
สามดอก
น็อกเลย ไม่ได้ว่ายเลยแบะแพ้เลย
ช้า
ฮะ
ช้า
ช้าพอกับตัวเมื่อกี้แหละ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เอาทางนู้น พี่ช้างโดนเปล่า ดึงดิ แบเลย
อย่างนี้ยังไม่โดนอีกเลยอย่างนี้ไม่โดน
โอ้โห แล้วโดนปะล่ะ โอ้โห
ใหญ่ด้วย
แบเลย
นี่
ยิงเลยนะปลาน่ะสิ อืมไปด้วย ไปเหมือนกัน
นี่ ร่างกายบอกค่ายป่ะ แล้วก็ไปค่ายอะไร
เนี่ย
นู้นน่ะนู้นน่ะ
ขยาว
ก็สั่งข้าวแกง
<laughs> เหรอ อ่ะร้อยห้าสิบ สรุปไม่ได้เอากลับบ้าน <laughs> เมื่อกี้ก็มีป้าจะซื้อ พอป้าจะซื้อพอไอ้ฟุกได้เอ่อให้เอาตัวของฟุก อ่ะหมดเรื่องหมดราว
หมดเรื่องหมดราวไป
อ้วนดีนะ
พูดแล้วไงเนี่ย พี่ชาย
เออส
พี่ชายตั้งโทรโทรไปห้าบอกเอาปลาแล้ว
เหรอ
ยิงลุดขาดโอ้ไม่ได้เลยวันนี้
ข้างบนอะ
ครับ ครับ
อุ้ย โอ้โหเม็ดแตกไปเลย
เห็นเลยว่าพี่
ผิดใช่ไหม
ผมไม่ได้มองเลยกำลังมอง
ก็กำลัง
นี่ไงพอลงยางก็เป็นอย่างนี้
พอลงยางปลาก็ขึ้นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
ขายเปล่านี่
ไม่หายไปเลย
ไม่ขายอีก
เออหายไปแล้ว
บ้าเอาเบ้า
ฮะ
พี่หนุ่ย
ฮะ
อย่าบอกนะไม่เรา
อ๋อลืมไปว่าวันนี้จะรอถ่ายรูปคู่กับพี่ช้างได้ปลาบึก
ขึ้นแน่